โอ้ยเอ็นดูอ่ะทุกคนฟังไปยิ้มไปอ่ะ แล้วใดๆคือ เมื่อนุกปายชวนไปเที่ยวทองหล่อ แม่เบนอยู่ตรงนั้นจ้ะแม่เบนว่าว่าเพื่อน ว่าแก๊ปว่าออฟว่าอะไรอย่างนี้ แต่ไม่ว่านุกกับปายลูกเขา ไม่ว่าลูกชายแก๊ปบอกพวกแก๊ปผิดอะไร คนชวนตัวตั้งตัวตีคือนุกปาย แต่พวกแก๊ปโดนว่าแม่เบนห่วงมากห่วงไปไปโอดิโอ มันแหง่อยู่แล้วลูกคนเดียวอะเนาะอืม แล้วใดๆคือเห็นไหมทุกคน ใคร ทำอะไรอย่างเงี้ย ไม่กล้ามีนุกธนดลคนเดียว แล้วนุกธนดลไม่เคยว่า เห็นไหมนุกเอ่อ หยอกแม่เบนอยู่บนเวทีอ่ะ เออ น่ารักอ่ะ แม่เบน แกบอกไม่กล้าดุลูกชาย แม่เบนไม่ดุลูกชายจ้า <laughs> ไม่ดุนุกธนดลอะไรโกน คือว่าทุกคนยกเว้นลูกชายเขากับลูกสาวเขา อืม เอาสิโดนดุแก๊ปบอกโดนดุพวกแก๊ปผิดอะไร ตัวตั้งตัวตีคือนุกปาย ไม่โดนจ้ะ แต่คนไม่ชวนเพื่อนนั่งอยู่เฉยๆถึงขั้นเอ๋อเลย เอ็นดูอ่ะ น่ารักอ่ะ ฟังแล้ว ฟังไปยิ้มไปอ่ะ ทุกคน
ไปไปเที่ยวทองหล่อกันไหม ไปเที่ยวทองหล่อกันไหม <laughs> เลยบอกว่าโอ้โห อ๋อวันนี้คงไม่ได้ไปหรอกค่ะ
อืม
น้องปอยเป็นคนเชื้อสายจีนด้วย แม่เบนห่วงมาก
ห่วงมาก
รีวิวน้องนุกตัวน้องนุกหน่อยค่ะ
โอ้ยหนุ่มธนดล
รอ
หล่อมาดเข้มซื่อบื้อ
รอตลก
<laughs> ผู้ดังปึง
ผู้ดังปึง
เออเจอเขาอะลองเพลงใส่ผู้ดัง ฮะมันพยายามกลบเกลื่อนนะทุกคนสังเกตดี
น้องนางอยู่หัน หนูน่ะนั่งรออยู่ตรงนั้นพี่นุกก็มาถอดกางเกงอยู่ตรงนั้นเลยแล้วหนูก็หันหน้าออกไปพี่นุกบอกว่าหันหน้าออกไปทำไมพี่น้องกันดูเลยพี่นุกบอกไอ้อย่างงี้
ๆซื่อบื้อ
ซึมว่า หนูบอก
เออ
อย่ามาถอดตรงนี้นะ
อันนี้ขออนุญาตพูดให้มันนะเออมันเป็นเรื่องตลกแต่มันเป็นเออ
รีวิวรีวิวแม่เบนห่วงมากใช่ห่วงมากเลยค่ะห่วงมากแล้วก็ด่า ด่าว่าสั้นแม่เบนน่ะ บอกว่า แก๊ปกลับบ้านถ้าไม่กลับไปนอนจะไม่ให้ทุเรียนกิน
เออไล่กินทุเรียนอยู่เนี่ย
ว่าสั่น
<laughs> ก็เลยกลับ
เราก็เลยกลับเดินกลับค่ะนุ่งนิกเดินกลับกับแก๊ปเปอร์แล้วนุ่งนิกก็แบกแก๊ปเปอร์ด้วยเมื่อคืน
แล้วทำไมต้องเป็นเก็บเปอร์พีกอ่ะก็
แล้วที่พักของพวกเราก็คือห่างจากไอคอนสยามประมาณสิบนาทีเมื่อคืนนี้พวกเราก็วิ่งมานะคะทุกคนเพราะว่ารถแท็กซี่ไม่รับนะคะ
ทุกคน ทำไมต้องแกปเปอร์อ่ะก็ตัวตั้งตัวตีเป็นนุกปายอ่ะ จะไปไหนผมก็ต้องไปกับเขาทำไมต้องบอกว่าแกปเปอร์อ่ะก็สงสัยไม่เป็นนะหรือไม่กล้าด่านุกพดลหรอ
<laughs> ไม่ โอ้
คือตัวตั้งตัวตีเป็นนุกพดลกับปายปายริโอผมเป็นในฐานะแขกมันจะชวนไปไหนก็เป็นหน้าที่ของพวกมัน
ไม่ได้
แต่แต่มาลงที่แกปเปอร์หมดเลยอ่ะ
เมื่อคืน เมื่อคืนแม่เบนบอกว่าพี่ปายจะดื่มดริงได้อีกทีก็คือ เข้าพรรษาวัดสั้น เข้าพรรษาเสร็จ เท่านั้น
แล้วเราก็ไม่รู้เราไป
แล้วพวกเราสองคนถ่ายงานรีวิวเสร็จเมื่อคืนนี้พวกเราไปใช่ไหมคะ
อืม
แล้วพี่ป๊อปอะมาบอกทีหลังว่างานเสร็จสี่ทุ่ม
อืม
งานเสร็จสี่ทุ่มพวกเราเสร็จงานประมาณสองทุ่มพวกเราก็วิ่งไปเลย แล้วรถแท็กซี่บอกว่า ไปไม่ได้หรอกน้อง รถมันติดช่วงเนี้ย
โดนแท็กซี่ด่าก็
ไม่มี ไม่มีไม่มีใครเขารับกันหรอก
ตอนแรกอ่ะ เขาบอกว่า ไม่มีใครเขารับนะ ถ้าจะมาใกล้ขนาดนี้
จัดโปรหน่อยงับ
เออ เดี๋ยวขออนุญาตพูดเรื่องแท็กซี่เมื่อคืนนิสัยไม่ดีมากพี่พี่
พี่เพิ่งมาน้องปาล์มขอโทษ พี่มาช้า ลูกค้าขอโทษ
ก็ไม่กล้าด่าลูกชายหรอกเขากล้าด่าแค่เพื่อนลูกชายเขา
ออฟเตดทำไงรู้ไหมออฟเตด
<laughs> นะฮะ มันเป็นเรื่องตลกเอาเดี๋ยวเออบอกเกี่ยวได้บอกเกี่ยวได้
เออ เออครับแม่ครับ ถึงได้ไปน้ำกันสาบหลับ
ผมอ่ะ แอคบอกว่า ด้อมนุกปายเป็นด้อมดราม่าด้อมอะไร ถ้าคุณได้มาสัมผัสจริงๆนะคุณจะรู้ว่า มันมีความเป็นมิตรภาพ มีความเป็นเพื่อนพ้อง
ตะกร้าไม่ขึ้นเซ็ตคู่เอาลูกค้าขึ้นยังครับ
เออ มีความแบบกลมเกลียว
นี่ขึ้นแล้วอ่าโอเค
อืม
ขึ้นแล้วครับ โอเค
อืม
พอดีทุกคนอันนี้หนูน่าจะเปลี่ยนแก๊ปลองดูคลิปลองนาตะวันดูสิแล้วลองรีวิวค่ะอ๋อ
อืม นะครับ นี่แหละ บางคนเห็นทางอื่นบอกว่าด้อมนี้เป็นด้อมเออ
อดได้ยินเสียงพี่แก๊ปร้องเพลง
ไม่ไม่ไม่มัน มันเป็นด้อมที่กลมเกลียวนะ เป็นด้อมที่กลมเกลียวแล้วก็ แข็งแกร่งมากๆ ทุกคน พวกผมเป็นเด็กบ้านนอกนะ พวกผมไม่ได้เป็นคนสายในแบบ อยู่ในโซนแบบลูกผู้ดีเกิดมาเป็นลูกผู้ดีไม่ พวกเราเป็นเด็กบ้านนอกคนหนึ่งแต่ด้อมเนี้ยอยู่มาจะ โอ้หกปีแล้ว ทุกคนว่ามันต้องกลมเกลียวขนาดไหนมันต้องแข็งแกร่งขนาดไหน
อุดหนุนแล้วนะอู้ขอบคุณนะคะ
เออ ถึงจะอยู่เท่าป่านเนี้ย
อ่ะทุกคนจ๋า
อืม